จูนดู ว้า มา ฮึชฮึช ต้องใส่หมวกด้วย
อ๋อเจ็บก้นนะ
เขาบอกว่าถ้าสมมติล้มแบบนี้แล้ว เดี๋ยวหาย <laughs> เดี๋ยวเป็นเลย
มีสแตมป์ที่มือเรียบร้อยแล้วสองข้างมีก้นอ๋อ
พรุ่งนี้สแนปได้เลย
โอ๊ย
เออ
ค่อยๆไปค่อยๆไปเด้อ
จะแตะพื้นเลย เอองั้นแหละ
อ๋อโอเค
แต่ว่าเราต้องย่อลงมาอีก ถ้าย่อแบบนั้นมันจะใช้ขาเยอะอ่ะ เนี่ยเล่นเป็นละ ต่อไปเล่นเป็นเลย
สงสารคนถ่าย สงสารคนถ่ายจังเลย